กับต้นที่เปิดใจพี่มดได้
ใช่ใช่นี่แหละต้นเนี้ย
พี่มดสั่งของมาเนี่ยชุดแรกเอามาลองกับต้นนี้
ใช่
ต้นนี้ตอนแรกอาการเป็นไงครับพี่
โอ้ยตูดแตกยังไงก็ตายยังไงก็ตัดทิ้งอ่ะยังไงก็ต้องตัดทิ้ง
ต้นนี้ลูกตูดแตกด้วย
ใช่ตูดแตก
แล้วแผลแบบนี้
ช้ำทะลอบต้นนะ
รอบต้นคือท็อปเป็นน้ำเหลืองหลายรอบต้น
ใช่ใช่ใช่
จากประสบการณ์ของพี่ที่ทำทุเรียนมากี่ปีครับพี่
สิบปีครับสิบปีสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี ไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดแน่
ใบไม่เหลือเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ มันเหลืออยู่แต่มันเหลืองหมด
เหลือง
มันเหลืองยังไงก็คือมัน
เหลืองเต็มทิ้งอ่ะที่เต็มทิ้งใบอ่ะ
ใช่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 
มันเตรียมตายเพราะว่ามันกระทบแรงด้วย
เต็มตายใช่กระทบแรงด้วย
นะครับ
กระทบแรง
แต่
ใช่
ตูดแตก
ปรากฏว่า
เนี่ยเอามาเอามาฉีดรอบดินกับ
รอด
ขึ้นต้นขึ้นกิ่ง
ครับ
รอบเดียว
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 พี่มดเขาก็เลยบอกว่า
รอบเดียวนี่กี่วันพี่เห็นผลตอบสนองมา
ประมาณ ห้าวัน
หลังจากฉีดไปห้าวัน
ใช่ห้าวันประมาณห้าวัน
แล้วอาการมันเป็นยังไงพี่ห้าวันที่พี่เห็นว่ามันนั่นอ่ะ
มันเริ่มแตกแขนงเนี่ยเนี่ยแขนง
มันเริ่มแตกแขนงใหม่มา
แตกแขนงขึ้นใหม่ใหม่มามันปิ่นตาแขนงขึ้นใหม่มา
โอ้แล้วก็รัด
ก็เลยซ้ำรอบสองอีกสิบ
รอบสองมีอีก
รอบสองอีกก็พอดีเลยนะมันไม่ตาย
โอ้ไม่ตายด้วย
แล้วฝนมาช่วยพอดีเลย
ฝนมาช่วยพอดีด้วยโอ้โห
<laughs> ฝนมาช่วยพอดีระฆังช่วยพอดี
ก็เลย
คราวนี้ก็เลยยาวเลย
ทำให้พี่มดเนี่ยเอามาใช้ทั้งสวนเลยโอ
ใช่ใช่
้
ใช่
เนี่ยต้นเปิดใจเลย
ช่วย
ต้นเปิดใจแหละ
ต้นที่เปิดใจพี่มดได้นะเพราะจริงๆพี่มดบอกว่าลองมาหลายอย่าง
ใช่ ใช่ลองหลายอย่าง
หลายยี่ห้อ
หลายบริษัทอะหลายค่ายอะ
นะครับ หลายค่ายนะ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสวนพี่มดเองเนี่ยนะครับไม่ใช้เคมี
ใช่ครับ
นอกจากว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือเรื่องยาแมลง
คือ ยาแมลงกับยาหนอนแค่นั้น
อันนี้ขาดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องใช้นะครับ
ใช่ใช่
ในส่วนของปุ๋ยผมย้ำอย่างนี้นะครับ ยังไงเนี่ยปุ๋ยคือธาตุอาหารหลักนะครับผมแต่ละสวนไม่เหมือนกันครับแต่เพียงแต่ว่าสวนของพี่มดเนี่ยเขาเทรนมาแบบนี้เขาดูแลต้นมาแบบนี้เขาใช้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช้ปุ๋ยล่าสุดเมื่อไหร่พี่จำได้ไหม
โอ้โห
ห้าปีที่แล้ว
โอ้โหใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละสี่ห้าปีแล้วอ่ะ
คือ สวนพี่มดไม่ใส่ปุ๋ยนะครับใช้แค่ไอ้ไอ้คู่นี้
ใช่ใช่ ใช่
โอ้แต่ก็ยังทำได้
ทำได้ทำได้น้ำหนักก็ดีเหมือนเดิมไม่ไม่นั่นรูปทรงไม่นั่นไม่เกี่ยวอ่ะมันอยู่
ครับ รากเดินดีใบออกดีใบเขียวใบเข้ม
เดินดีใช่ ใช่ครับ
ผมย้ำนะครับว่า ต้องแล้วแต่สวน
ใช่แล้วแต่สวนนะแล้วแต่สวนแล้วแต่ดิน
นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับจะอยู่ดีๆเฮ้ยโอ้โหฟังพี่มดปุ๊บเฮ้ยถ้าไม่ใส่ปุ๋ยนี่ลดต้นทุนได้บานเลยอย่าไปทำตามไม่ได้นะ
ไม่เหมือนกัน เออ ใช่ อย่าทำตามนะมันเทคนิคมัน
มันแล้วแต่
แล้วแต่ใช่ใช่แล้วแต่แล้วแต่พื้นดินของสวนแต่ละสวนไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมครับมันไม่เหมือนกันนะครับ ใช่ครับผมนะก็อันนี้นะครับผมก็เอามาฝากกันตอนท้าย
ครับผม
พี่มดครับคำถามสุดท้ายเลยพี่
ครับ
ไอยาฟู่เทพดินเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยสองพันบาท
ครับผม
พี่ว่าแพงไหม
สำหรับผมนะผมว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงเพราะอะไรครับพี่
ไม่แพงเพราะว่ามันคุณค่ามันอะ มันเกินมันเกินราคา
เกินราคา
เกินราคาเกินราคา
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราทำทุเรียนเนี่ยในถังสองร้อยลิตรก็ดี
ครับ
พันลิตรก็ดี
ครับ
บางทีบางครั้งเราใส่ยา อะไรก็ไม่รู้
ใช่
หลายๆตัว
ใช่หลายๆตัวตีแล้วว่าถังนึงถ้าพูดถึงกับยาแบบแบบอื่นนะผมไม่ได้ว่าขายอื่นนะ
ครับ
ถังนึงก็มีแล้วห้าพัน
ไอ้ยา
ถังนึงถังนึงก็มีห้าพัน
ถังพันลิตรนะพี่
ใช่ถังพันลิตรอ่ะห้าพันอ่ะอย่างอย่างมีต้องมี
ห้าพัน ของพี่นี่สองพัน
สองพัน
หน่อยๆเผื่อบวกยามาลงแมลงไปหน่อยนึงนะครับก็
อ่า อ่าใช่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  ใช่
อันนี้ยืนยันจากตัวพี่มดนะครับซึ่งทำทุเรียนมาเนี่ยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเนี่ยไอตัวยาฟู่เทพดินเนี่ยมันมันไม่ได้แพงหรอก
ครับผม ใช่ใช่
แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงแรกพี่มดใช้เจ็ดวันเจ็ดวันบางส่วนเขาบอกหุ้ยเจ็ดวันเจ็ดวันมันทีคู่ละสองพันไปหาดิแพง
ใช่ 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 อ่า
พี่มดบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะเราใช้ไปเรื่อยเราถอยออกได้นี่
ใช่เราถอยได้เพราะมันอยู่ตัวแล้วอะพอเรามองดูพืชของเราอะ
มันได้แล้วทรงมันได้แล้ว
ถ้ามันนั่นปุ๊บเราก็ถอยออกมาใช่
จากเจ็ดวันเป็นสิบวันไหม
ใช่ใช่
จากสิบวันเป็นสิบห้าวันไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะ
ใช่ใช่
save จากเดือนหนึ่งพ่นสี่เหลือพ่นสอง
ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหนะครับนี่เป็นมุมมองจากพี่มด
ใช่ครับ ใช่
นะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับผมใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรผ่านเบอร์โทรท้ายสปอร์ตนะครับแล้วก็ใน YouTube Facebook TikTok นะครับคอมเมนต์มานะครับพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ